เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึง ห้า เหรียญ Altcoin ที่โบจับตามองเป็นพิเศษ แถมยังเป็นเหรียญที่มี chain ของตัวเองอีกด้วย และเหรียญเหล่านั้นคือเหรียญอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมารู้จักกับ ห้า เหรียญ Altcoin ที่โบกำลังจับตามองเป็นพิเศษนะครับ และแต่ละเหรียญนั้นมีความน่าสนใจยังไงทำไมโบถึงจับตามอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราไปชมกันครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงตัวแรกเลยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเจ้าเหรียญ Elrond นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเชิงลึกแล้ว Elrond นั้นน่าสนใจยังไง สามารถกลับไปชมคลิปนี้ของโบได้เลยนะครับ แต่เพื่อไม่ลากยาวเนี่ยเดี๋ยวโบจะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเจ้า Elrond นั้นมีความน่าสนใจยังไง เหรียญ Elrond นั้นเป็นหนึ่งในเหรียญที่เป็น chain ของตัวเอง และถูก list อยู่บนแพลตฟอร์ม Binance นั่นเองนะครับ และมูลค่า Market Cap ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่า Market Cap ของเหรียญที่เป็น chain ของตัวเองตัวอื่นๆ เช่น AVAX Fantom Solana หรือแม้แต่ Ada ก็ตามเนี่ย Elrond เขามูลค่า Market Cap น้อยกว่าทุกตัวเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเจ้าเหรียญ Elrond จะมี Max Cap หรือว่า Max Supply อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับทำให้ราคาเหรียญ Elrond ต่อเหรียญนั้นอยู่สูงหน่อยหนึ่งนะครับ จะตกอยู่ที่ราคาเหรียญละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ แต่ Market Cap ของเขานั้นดันเล็กกว่าเจ้าตัวอื่นอยู่หลายเท่าเลยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือโปรเจกต์ Elrond นั้นมีการพัฒนาแพลตฟอร์มอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ และ chain ของเขาเองนั้นก็สามารถเขียน Smart Contract ได้ง่ายกว่า chain อื่นๆนั่นเองทำให้การที่ DApp หลายๆ ตัวนั้นจะย้ายเข้ามาอยู่บน Elrond นั้นก็ทำได้ไม่ยากนั่นเองนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า DApp ที่อยู่บน Elrond เนี่ยสามารถทำ transaction ได้สูงถึงประมาณ หมื่นห้าพัน transaction ต่อวินาทีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว และเขาก็ประกาศ partner มาแทบทุกวันเลยนะครับ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารต้นสายหรือข่าวสาร partner เนี่ยอย่าลืมเข้ามาติดตาม Telegram ที่ชื่อว่า Block Culture ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาติดตาม Crypto Bobo Daily ก็ได้นะครับ โบจะหาข่าวสารต้นสายและข่าวสารที่สำคัญเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ตกรถในโลกคริปโตนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเข้าใจกันแล้วก็อย่าลืมไปคลิกติดตามข้างใต้คลิปเลยนะครับ โบจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วก็ใน section ของคอมเมนต์เช่นกันนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเจ้า Elrond เนี่ยเขากำลังจะปล่อย Exchange หรือ เด็กซ์ ของตัวเองออกมาเร็วๆนี้แล้วนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย Elrond ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่อยู่ใน Coinbase Custody แปลว่าถ้าหากคุณเป็นสายที่เล่นข่าวเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่คุณจะสามารถทำกำไรในเรื่องข่าวของการ list บน Coinbase ได้นั่นเองนะครับทำให้โบเนี่ยจับตามองเจ้าเหรียญ Elrond เป็นพิเศษบวกกับเทคโนโลยีเบื้องหลังที่โบรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆและการเข้าถึงผู้คนอีกนับพันล้านคนบนโลกใบนี้นะครับทำให้โบรู้สึกว่า Elrond นั้นเป็นหนึ่งในเหรียญที่โบกล้าถือระยะยาวและเล็งว่าเป้าของเขาอาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปสูงถึง สิบ เท่านั่นเองนะครับไปไปต่อกันที่หนึ่งเหรียญที่โบสนใจนั่นคือเจ้าเหรียญ Enjin นะครับเหรียญ Enjin นั้นก็คือเหรียญที่โฟกัสกับการสร้าง chain ที่เกี่ยวกับ Blockchain Gaming นั่นเองนะครับหรือจะเป็น NFT ก็ตามตัว Enjin นั้นทำทุกอย่างเลยนะครับโดยตอนนี้มูลค่าตลาดของ Enjin นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถ้าหากใครติดตามโบมานานเนี่ยก็จะเห็นว่าโบเนี่ยเป่าหูมานานแล้วนะว่าตัวเหรียญ Enjin เนี่ยน่าเก็บนะครับ และในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาราคาของ Enjin ก็เคยหล่นลงไปเหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ และในระยะเวลาเพียง หนึ่ง เดือนเนี่ยราคาของเหรียญ Enjin ก็พุ่งกลับขึ้นมาที่ สอง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แต่ Market Cap เขาก็ถือว่าต่ำอยู่พอตัว เมื่อคุณดูที่ circulating supply ความหมายก็คือมูลค่าเหรียญที่อยู่ในระบบณปัจจุบันเนี่ยมันใกล้จะเต็มแล้วนะครับแปลว่า Market Cap ของเขาเมื่อ fully diluted หรือว่าเมื่อเหรียญเนี่ยปลดออกมาอยู่ในตลาดหมดแล้วเนี่ยมูลค่าตลาดของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับสำหรับเหรียญระดับนี้ที่อยู่มานานแถมอยู่บน Binance และมี chain ของตัวเองเนี่ยถือว่ายังมีเพดานการเติบโตที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งโบมองว่าถ้าหากว่า bull run ยังเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยเจ้าตัวนี้มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปอีกได้ถึง ห้า เท่าหรือไม่ก็ สิบ เท่าก็เป็นได้เลยนะครับก็อย่าลืมไปจอง Lambo กันนะครับซึ่งถ้าหากคุณเข้าไปติดตามข่าวของ Enjin เนี่ยก็จะมีข่าวที่น่าสนใจมากมาย และโปรเจกต์เกมในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะได้รับการ support จาก Enjin เยอะขึ้นเช่นกันนะครับและที่สำคัญก็คือตอนนี้ Enjin เขาก็กำลังสร้างโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งเป็น Side Chain ของ NFT โดยเฉพาะนะครับซึ่งโปรเจกต์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่โบกำลังจะพูดถึงวันนี้นั่นก็คือเจ้าเหรียญ Efinity Token นั่นเองนะครับโดยเหรียญ Efinity Token หรือ EFI เนี่ยจะเน้นไปที่ NFT และ Blockchain Game คล้ายๆกับ Enjin นะครับแต่เขาจะเพิ่มระบบ Multi Chain เข้ามานั่นเองนะครับโดยการที่เขาจะทำ Multi Chain ได้เนี่ยเขาทำการใช้ Relay Chain ของเจ้า Polkadot นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาเหรียญ EFI ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับและเหรียญ EFI นั้นก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่เปิด ไอ ซี โอ ผ่านเว็บไซต์ CoinList นั่นเองนะครับซึ่งราคาตอน Public Sale เนี่ยจะอยู่ที่ราคาเหรียญละประมาณ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์แปลว่าตอนนี้เนี่ยราคาของเขาเพิ่งจะขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากราคา Public Sale นั่นเองนะครับและมูลค่าตลาดเนี่ยก็ต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับถ้าหากเราดูจาก back ของเขาแล้วมันเป็น Enjin แล้วก็มีการ work บน Polkadot ถ้าหากใครชื่นชอบ NFT ชื่นชอบเกม ชื่นชอบความเป็นระบบ Multi Chain เนี่ย EFI เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่คุณควรจะจับตามองเช่นกันนะครับแต่ fully diluted market cap ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับแต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็อย่าเพิ่งไป concern ในจุดนี้มากแล้วกันนะครับแต่ถ้าหากใครอยากจะ concern อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับซึ่งถ้าหากเราพูดถึงกระแสบล็อกเชนที่กำลังมาเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นพวกแนว NFT Play to Earn Game นั่นเองนะครับและ EFI ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง chain ที่สามารถรองรับ transaction หนักๆ จากเกมต่างๆ ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าคุณจับเหรียญที่สามารถรองรับการทำธุรกรรมของเกมได้เนี่ย chain นั่นแหละมีโอกาสที่จะโตระเบิดนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงไปแต่ละ chain ได้แต่อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นเพียงมุมมองความเห็นของโบเท่านั้นนั่นเองนะครับและถ้าหากคุณไม่อยากจะพลาดข่าวสารเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามโบโบในห้อง Telegram กันด้วยนะฮะไปมาต่อที่อีกหนึ่งเหรียญที่โบกำลังจับตามองเช่นกันนะครับนั่นคือเจ้าเหรียญ Moonriver นั่นเองนะครับโดยเหรียญ Moonriver เนี่ยตอนนี้จะวิ่งอยู่ที่ราคาประมาณ สาม ร้อยเก้าสิบหก หรือประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับ และมูลค่า Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดของเขาก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถามว่าสูงไหมก็สูงแต่ก็ต่ำเช่นกันนะครับ ซึ่งเหรียญ Moon River เนี่ยถ้าหากใครยังไม่ทราบหรืออยากจะเข้าใจในเชิงลึกเนี่ยสามารถเข้าไปชมคลิปนี้ของโบได้เลยนะครับ ซึ่งคลิปตัวนี้เนี่ยโบจะอธิบายทั้ง Moon River แล้วก็ Moonbeam และ Moon River ก็เป็นคล้ายๆกับ Canary Network ของ Moonbeam นั่นเองนะครับ ถ้าให้พูดสรุปสั้นๆเลยก็คือ Moon River เป็นเหมือนประเทศโลกที่ สาม ของ Moonbeam ซึ่งการที่โปรเจกต์หรือ DApp ต่างๆเนี่ยจะถูก deploy บน Moonbeam บางครั้งเขาต้องการที่จะทดลองใน environment หรือสภาพแวดล้อมที่เป็น chain จริงๆ ที่มีคนใช้งานจริงๆ chain นั้นก็คือเจ้า chain Moon River นั่นเองนะครับ แต่เรื่องที่เจ๋งเกี่ยวกับเจ้า Moon River เนี่ยก็คือว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ไม่มีการ pre-sale ไม่มีรอบ private sale หรือ seed sale เลย เหรียญปัจจุบันเนี่ยได้ทำการ airdrop ให้กับผู้ที่เข้าร่วม Parachain Auction ให้กับ Moon River บน Kusama Network นั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากพูดอย่างนี้หลายๆ คนคงงง สรุปง่ายๆก็คือเหรียญ Moon River เนี่ยได้ทำการแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมในการเปิดตัวของเจ้า chain ของเขานั่นเองนะครับ ไม่ได้มีการแบบว่าระดมทุนนู่นนี่นั่นเป็น Community Growth แบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แต่ข้อควรรู้ก็คือว่าเจ้าเหรียญ Moon River นั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มี max supply นะครับ Moon River เนี่ยจะเป็นเหรียญที่มี supply ออกมาเรื่อยๆ แต่ในทิศทางตรงกันข้ามเนี่ยเขาก็มี deflationary model ซึ่งจะทำการ burn เหรียญ Moon River ออกจากระบบทุกๆ ครั้งที่มีการทำธุรกรรมนะครับ ซึ่งการ burn เนี่ยรู้สึกจะ burn สิบเปอร์เซ็นต์มั้งหรือ burn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ๊ะจำไม่ได้แล้วอะต้องเข้าไปดูดีๆเนาะซึ่งถ้าหากใครที่เข้าไปชมคลิปก่อนหน้านี้ของโบเนี่ยก็คงจะเข้าใจกันแบบถี่ถ้วนครับ และเจ้าโปรเจกต์ Moon River เนี่ยก็มีโอกาสโตแบบระเบิดเถิดเทิงนะครับ เพราะว่า Moonbeam นั้นมีลูกค้ามากมายรอที่จะ launch บน chain ของเขาแล้วนั่นเองนะครับ และการที่เขาจะไป launch บน Moonbeam ได้เนี่ยบางครั้งเขาอาจจะต้องการที่จะมาใช้เจ้า Moon River ในการทดลองหรือว่า test แพลตฟอร์มของเขาก่อนนั่นเองนะครับ ว่ามีบั๊กหรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าโดนโจมตีอย่างนี้จะรับมือยังไง มีคนยิง traffic เข้ามาเยอะๆ แบบนี้จะทำยังไงอ่ะก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ส่วนตัวโบคิดว่า Moon River นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีโอกาสที่จะปั๊มแบบบ้าคลั่งเช่นกันนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยก็คงจะชอบคอนเซปต์ของความ decentralized และ Moon River เนี่ยก็มีความ decentralized จ๋าอยู่ในแง่ของ holder นั่นเองนะครับ และถ้าหากเรามา analyze ในเรื่องของยอด ที วี แอล หรือว่ายอดเงินฝากใน chain ของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายอดเงินฝากใน chain ของ Moon River เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งก็เป็นได้นะฮะทำให้เห็นว่า Moon River เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย DApp ที่อยู่ใน DeFi ของ Moon River เนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ chain อื่นๆเนาะแต่ก็อย่างที่ทราบครับ เมื่อไหร่ที่มันเกิดข่าวว่า chain นี้มันน่าสนใจมีการบูมบูมบูมเนี่ยราคามันพุ่งเร็วกว่าจรวดอีกครับ ถ้าหากใครอยากจับจองเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ KuCoin นั่นเองนะครับ Liquidity จะมากกว่า Gate dot io หน่อยนึงเนาะมาต่อที่หนึ่งเหรียญที่โบกำลังจับตามองเป็นพิเศษเช่นกัน และ Market Cap ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น นั่นก็คือเจ้าเหรียญ Celo นั่นเองนะครับ เหรียญ Celo Celo เนี่ย Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สอง พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ และเหรียญนี้ก็ถูก list อยู่บน Binance เช่นกัน และอยู่บน Coinbase ด้วยนะครับ โดยโปรเจกต์ Celo นี้ก็คือ Chain Celo นะครับ และเป็นการเน้น DeFi ที่แปลกใหม่มากกว่า chain อื่นๆ โดยเป้าหมายของเขาคือการทำให้คนสามารถเข้าถึงโลก DeFi และโลกคริปโตผ่านมือถือได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนั่งเล่นอยู่บนคอมนะครับ ซึ่งแนวคิดเหล่านี้เนี่ยก็ดึงดูดนักลงทุนที่มองนอกกรอบเยอะแยะเช่นกันนะครับ เช่น Coinbase Polychain Capital หรือว่าจะเป็น Jack Dorsey ที่เป็นเจ้าของ Twitter เนี่ยก็ทำการลงทุนในเจ้าโปรเจกต์ของ Celo เช่นกันนะครับ ซึ่ง Celo เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดเช่นกัน ถ้าหากว่าเขาสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้องนะครับ และ DeFi Ecosystem ของเขาถ้าหากโตระเบิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เจ้าเหรียญเนี่ยพุ่งขึ้นไปได้สูงเช่นกัน หากใครชื่นชอบแนวคิดของ Blockchain แล้วก็ DeFi เนี่ยและคุณก็เห็นด้วยกับการที่ว่าโลก DeFi เนี่ยควรจะใช้งานที่ไหนก็ได้เนี่ย Celo อาจจะเป็นอีกหนึ่ง chain ที่คุณควรจะจับตามองเช่นกันนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมูลค่า ที วี แอล หรือว่ายอดเงินที่ฝากอยู่ใน chain ของ Celo เนี่ยก็กลับมาทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์อีกรอบแล้วนะครับ ถ้าหากเรากลับมาดูที่ยอดเงินฝากใน chain ของ Celo เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี chain ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่า Celo เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง chain ที่มูลค่าตลาดยังต่ำอยู่นั่นเองและถูก list อยู่บน Binance เช่นกันนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเหรียญ chain ที่โบจับตามองวันนี้จริงๆ แล้วก็มีเจ้า Harmony One เหมือนกัน แต่โบคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกับเจ้า Harmony หรือเหรียญ One กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญที่น่าจับตามองเช่นกัน แต่บังเอิญบังเอิญใจโบนั้นเทไปที่ Elrond มากกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาสนใจ Harmony One เท่าไหร่นะครับเป็นว่าถ้าหากใครชื่นชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆกันด้วยนะครับ ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลย หรือเข้ามาพูดคุยกันในห้อง Telegram ก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปติดตาม Announcement Crypto Bobo Daily แล้วก็ Block Culture ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ